สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมนะคะ อีกต้นหนึ่งค่ะ น้องใหม่มาแรง น้องโหราด่างค่ะ คือต้นเนี้ยเขาฟักไข่แล้วเขาก็เอามาให้ช่างที่ร้านนะคะ ต้องเอามาให้ต้นแม่เขาคือด่าง แล้วเขาแยกไข่มาแล้วก็น้องเขากลับบ้านก็เลยเอามาฝากค่ะหนึ่งต้นก็มารอลุ้นกันนะคะว่าเขาเป็นหลอดขึ้นมาแล้วทุกคนแต่ไม่รู้นั้นว่าจะด่างหรือไม่ด่าง แต่แม่เขาด่างค่ะแม่เขาที่ขายไปอะด่าง น้องที่ร้านนะคะ ช่างที่ร้านก็เลยเอามาฝาก บอกว่าลุ้นเอานะคะพี่ <laughs> ลุ้นตัวโก่งกันเลยทีเดียวค่ะ ก็อยากจะได้น้องมาเชยชมอยู่เหมือนกัน แต่ก็อ่ะรอดูต้นนี้ได้มาฟรีอีกแล้วจ้า ได้มาเกือบเอ่อจะครบเดือนหรือยังน่าจะครบเดือนละ ประมาณสามอาทิตย์ค่ะ ตอนที่ได้มาคือเท่านี้อยู่ แล้วตอนนี้ก็คือดันขึ้นมาดันขึ้นมาได้เท่านี้ละสามอาทิตย์ เพราะว่าน้องน้องอันนี้กระถางของน้องเลยนะคะ ที่ได้มาคือเท่านี้ แล้วก็รอรอให้เขามาลุ้นเอา น้องบอกว่าเป็นไข่ของต้นแม่ที่ด่างที่ขายไป แล้วก็เอาไข่เก็บไว้ก็เลยเอามาฝากว่างั้น มาดูกันนะคะ ว่าน้องโหราของเรานั้นกลางใบมาจะด่างไหมเดี๋ยวถ้ากลางใบมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องให้ดูอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวต้องพามาชมนะคะนี่ค่ะ ไม่ด่างก็ขอบคุณค่ะที่เอามาฝาก อันนี้ได้มาฟรีอีกแล้วจ้า มาดูกันนะคะ ก็เลี้ยงแบบธรรมชาติธรรมชาติ อันนี้ก็คือเป็นดินของของน้องที่เขาเอามาเลยนะคะเนี่ย